ตะโลมาเสงฝากด้วยนะพอดีหลานเนี่ยจะมาจากสุพรรณ
อ๋อ
มาจากต่างจังหวัดได้ไหมเพราะว่าฉันไม่อยู่จะไปทำงาน
อ๋ออ๋อ อ๋อ
นะจะพาลูกค้าไปแม้
ได้จ้ะ
นั่นน่ะยายปุ้ยร้านนั้นนะคะ
ครับ
เนี่ยมาบอกเอ๊ะติ้งติ้งฝากหลานเนี่ยจะมาจากสุพรรณบอกเออนี่ฝากต้อนรับหลานหน่อยดูแลกลัวหลานหรอกโอ๊ยตายตายตาย ป่านี้แล้วนะหลานยังไม่มาเลยฉันว่าป่าเนี้ยใจแตกแตกแหลกละเอียดไปแล้วล่ะน่ากลัวจังเลยเด็กเดี๋ยวนี้ใจแตกอ่ะ
โอ้ย ครับ อุ้ย พี่ครับ พี่มองผมแบบนี้คิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
พี่คิดว่า ถ้าสิทธิพร ไม่ใส่เสื้อผ้า
เอ้ยบ้าน่ะพี่คิดอะไร
คือกำลังคิดว่าถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าชุดเนี้ยแล้วเปลี่ยนเป็นชุดเจ้าบ่าว แล้วมีพี่ใส่ชุดเจ้าสาวเดินเคียงข้างอยู่ในงานแต่งงานมันคงจะ
เออ ผมว่าป่านนี้เนี่ยโทรศัพท์ผมคงชาร์จเต็มแล้วละครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ
คือ
ครับ
โอ้นี่เห็นไหม
ฉัน
โอ้ เอ้า พี่ครับ
อุ้ยตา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 ยโอ๊ยตายแล้วตายตะเถนยายชีตกปลาไม่ได้ปลา พี่ลืมมาดูสิเนี่ยดูสิแก่แล้วเนี่ยลืมเสียบที่ชาร์จสิทธิพรนะอันนี้เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะสิทธิพรต้องอยู่ตรงนี้รอสักพักแล้วกันเดี๋ยวเรามาเริ่มเสียบปลั๊กกันใหม่โอเคไหมคะ
นี่ไง พี่นรมเนี่ยร้ายจริงๆเลยอะ
โอ้ย
อยากอยู่กับเขานานใช่ไหม
เราจะเสียบที่ไหนล่ะเนี่ย
เจ๊มาแล้วนี่
เออใช่ว่า
คุณปุ๋ย
อะ
มานี่เลย
ว่า
นี่
ไง
สร้างงานให้พวกฉันมากเลยนะไหนบอกว่าหลานจะมาจากสุพรรณไงป่านนี้ไม่โผล่หัวมาเลยไม่รู้ไปใจแตกที่โอ้
อ้าว เหรอยังไม่มาอีกเหรอ อ้าวตายแล้วเอ๊ะทำไมเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
ใจแตกอะไรล่ะหลานฉันน่ารักจะตาย
นั่งเฝ้ากันอยู่เนี่ย ยังจะมาเถียงอีกนะ
เอ้า
อ้าว
น้าปุ้ยสวัสดีครับ
อ้าวไอ้แก้วหลานนะมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเขาบอกว่ายังไม่มา
เอ้ยเอ้ย เป็น
เขาเป็นน้าหลานกัน
น้าหลาน
อ้าวก็ใช่อะสิก็เนี่ยหลานรูปหล่อของฉันชื่อแก้วก็ฉันฝากไว้แล้วไง
อ๋อเหรออุ้ยตายแล้วฉันแช่หมอเส็งเอาไว้ว่าจะซักลืมซักหมอเส็งเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่หนูเห็นหมอเสียงเปื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไป เอ้ยไม่ใช่หมอเสียงเปื่อยที่ไหนผ้าเปื่อยแล้ว
ใช่
ไปซักผ้าต่อกันดีกว่า
ไปซักผ้า
ไปซักผ้า
อะไรกันน่ะ
ไปซัก น้าหลาน ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมคะเอากระเป๋าไปเลยค่ะไปคุยกันเลยนะคะเข้าไปคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
อะไรแล้วบอกว่ายังไม่มาแล้วบอกว่ายังไม่มาบ่น
ปิดร้านค่ะปิดร้านวันนี้
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
สบายดีครับแต่ว่าคนซอยเนี้ย ก็ดูแปลก
ๆอ๋อคนซอยนี้ไม่แปลกเรามียายสองคนนี่แหละมาลงมาเสงนี่แหละที่แปลก ไปเถอะไปเข้าไปพักกันนะ
ผมมีเรื่องจะเล่าด้วย
เหรอมีเรื่องจะเมาใช่ไหมเราไปเมากันข้างในนะเดี๋ยวสองคนนี้ไม่ได้ยิน
น้องแก้วนึกว่าเป็นผู้หญิง ชายว่ะ
กลับไปกินปลาดุกที่บ้านกันดีกว่าค่ะพี่เอก
ชั่วโมงนี้ปลาดุกปลาช่อนนะเอาหมดแล้ว
ก็ทานง่ายค่ะ
ก็ไม่รู้อะค่ะแม่บอกว่ากินแล้วดี
แถมเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ราคาถูกกว่าอีกด้วยค่ะ
ทานมานานแล้วค่ะตอนนั้นเพื่อนแนะนำมาพอลองทานดูก็รู้สึกดีค่ะ
ทั้งบำรุงร่างกายแล้วก็ผิวพรรณอีกด้วยค่ะ
เพื่อนทักค่ะว่าไปทำอะไรมาผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้น
นอกจากเรื่องผิวพรรณแล้วนะคะว่านชักมดลูกก็ยังมีคุณสมบัติทำให้อกตึงอกสวยได้รูปอีกด้วยค่ะ
ริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็กระฝ้าเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
กลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้า หายหมด
ทานทุกวันค่ะวันละขวด
มีติดไว้ในตู้เย็นเลยล่ะค่ะ
กิน7 วันก็สวยแบบหนูเนี่ยแหละค่ะ
ว่านชักมดลูกเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และตอบโจทย์ในสิ่งที่ผู้หญิงต้องการค่ะ
กลับมามีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์อีกครั้งค่ะสามีกลับบ้านไวขึ้นค่ะ
กินแล้วสวย
ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูก777
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศและ call center 025164488
ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงสกัดจากกวาวเครือขาวซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ 100% ไม่มีสารเคมีเจือปนเลยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุลซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศและ call center 025164488
คือหน้าหนูเนี่ยนะคะพี่ทาแป้งไม่ค่อยติดอะค่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะค่ะพี่
โอ้ปัญหานี้ไม่ยากค่ะ ปิ๊ง นี่เลยค่ะกวาวเครือช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องลบรอยเหี่ยวย่นแล้วก็จะทำให้ปัญหาที่บอกว่าทาแป้งไม่ติดหน้าเนี่ยหายไปอย่างแน่นอนค่ะดูหน้าพี่สิคะสวยไหมล่ะ
ค่ะสวยค่ะสวย
โอเครับเลยไหมคะ
โอ้รับแน่นอนค่ะแต่ว่าหนูขอดูอย่างอื่นเพิ่มอีกนะคะ
ดูเพิ่มเหรอคะได้เลยค่ะอย่าเดินเล่นนะตีตาย
ค่ะพี่ค่ะ
เดี๋ยวมารับนะ อ้าวนี่ มันว่างมากหรือไงฮะบ้าหรือเปล่า มันนั่งกินถั่วฝักยาวเนี่ยคนเขากำลังเครียดเรื่องค่าเช่าอยู่เนี่ยไปเอาจากไหนมากิน
ริมรั้วไม่รู้ใครปลูกไว้ของฟรีก็เลยเด็ดมากิน
ไร้สาระพ่อเป็นยีราฟได้ไงฮะ
แต่ก่อนเคยเป็นตอนนี้เลิกแล้ว
ดูมัน
ด่วนประกาศขึ้นค่าเช่า 200% ทุกแผงทุกร้านตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปปลอถ้าไม่จ่ายกรุณาไสหัวออกไป
ด่วนประกาศขึ้นค่าเช่า 200% ทุกแผงทุกร้านตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปปลอถ้าไม่จ่ายกรุณาไสหัวออกไป
อืม
ด่วน
เฮ้ย
เอายัง
อะไรของเจ๊เนี่ยจะย้ำกันทำไมเนี่ยยิ่งย้ำก็ยิ่งเครียด โอ้ขนาดผมเป็นรปภยังเครียดแทนเลยเงินเดือนก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าก็ไม่ต้องเสีย
แย่แล้ว
อืม
แย่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย แย่แล้
เฮ้
ว
ย
ถูกแล้ว
อ้าว
ถูกแล้ว
ไม่รู้ล่ะ ฉันจะต้องหาวิธีโวยวายให้ถึงที่สุด
ไหน เมื่อกี้ใครเป็นคนโทรหาเจ๊
อีนี่ค่ะ
เอ้า
อีนี่เป็นคนโทรหาค่ะ
แต่เมื่อกี้เป็นเสียงผู้หญิง
โอ้เจ๊แสงค่ะ เขาเพิ่งรู้ตัวเองค่ะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ชาย เขานี่แหละค่ะเป็นคนโทรใช่ไหม
อะไรเจ๊
อะไรล่ะ
ว้าว
เอาละเอาละ ไม่ต้องพูด สิ้นเดือน เตรียมค่าเช่าให้พอ ไม่งั้นทุกคนในซอยนี้ get out บัวเขียวบัวขาว กลับอารมณ์เสีย เฮ้ยทำนี้
นัดกันยังไงเนี่ย
โอ้ย
โถ่เอ้ย อีเจ๊หน้าเลือดทวงขนาดเนี้ยใครก็จะให้แน่จริงอ่ะมาสิตัวต่อตัวเลยเอาไหมล่ะโถ่เอ้ย
จัดการเลย เจ๊แสงลืมของเหรอคะ
อยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวจะไปหยิบให้
อ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะใจหายแล้วเนี่ย
ล้อเล่นแหมที่เมื่อกี้นะ ตอนเขามานี่ไม่เห็นจะพูดอะไรสักคำ
เออเนี่ยเจ๊แล้วมาโบ้ยใส่ผมเฉยเลยผมไม่ได้โทรหน่อยแหม
ทีนี้ทำเป็นเก่ง
ตอนหน้าเก่ง
ไม่รู้อ่ะเราจะต้องหาทำทุกวิถีทางที่ยายเจ๊เนี่ยมันไม่มาทำแบบนี้กับเราได้ เอาล่ะ ใครจะเอากับฉันบ้าง นี่ไง เจริญแล้วล่ะ เอาอย่างนี้นะ เราต้องเข้มงวดกวดขันยิ่งขึ้น เราจะต้องดูทุกอย่างปิดทุกช่องทาง ใครเข้าออกแปลกหน้าเราจะต้องตรวจค้นให้หมด
แต่มาเสงว่าเราควรหาเหตุผลไปคุยกับเจ๊เขามากกว่านะคะ
ตลกแล้วคนแบบนี้เหรอมันจะมีเหตุผลกับเราอะ บอกให้นะป่าเนี้ยเขาไปนั่งคิดแผนที่จะเผาไล่ที่พวกเราแล้ว
เผาไล่ที่
ใช่สิ
สวัสดีครับ ผมหมอเสงครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน 7 วัน 7 วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม 02 516 4488
ก็ทานง่ายค่ะ
ตอนนั้นเพื่อนแนะนำมา พอลองทานดูก็รู้สึกดีค่ะ
กลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้า หายหมด
ริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็กระฝ้าเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
กินแล้วสวย
นี่แหละค่ะที่ผู้หญิงต้องการ
ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูก 777
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศ และ call center 025164488
เฮ้ย ขออนุญาตตรวจค้น ไม่ต้องหันหลังมางั้นหันหน้ามา
เอกมีกรอบ
นี่พอแล้วน่ะ นี่มันคนกันเองนางเชอรี่ไงมันขายดอกไม้แต่ดอกสีทองอ่ะ
โอ้โหขายแต่ดอกทองเหรอ ไปเข้าไปได้
ฮะ เขาไล่ที่
มีอะไรครับ
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะถอยไปถอยไปก้าวหนึ่ง
มีอะไรครับ
จะไปไหน
อ๋อจะไปท้ายซอยเนี่ยครับ
แล้วถืออะไรมา
โอ้น้ำครับน้ำ
วางลงเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องแก้ตัวถือน้ำเหรอฮะ
น้ำ
ถือน้ำเหรอฮะ สีนี้น้ำนะฮะ
ครับน้ำ
อย่านึกว่าโง่นะ
อะไรฮะยา
อะไรครับคุณไม่ต้องมายุ่งเลย
เอามือลงเลยเอามือลง
ยาครับยา
จัดการทำการพิสูจน์
ผมว่ามันต้องเป็นน้ำมันที่ผ่านการเจือจางมาแล้วให้กลิ่นมันจางลงเจ๊ไอ้ดมกลิ่นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัด มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
พิสูจน์
ผมขอชิมเลยดีกว่า
ใช่ไหม นี่บอกมาเดี๋ยวนี้นะน้ำอะไร
คือน้ำฉี่ผมเองครับ
คนบ้าอะไรถือฉี่ตัวเองจะเอาไปไหนเนี่ยฮะ
จะเอาไปรถถั่วฝักยาวหลังกำแพงเนี่ยครับ
อะไรครับ
รถถั่วฝักยาวหลังกำแพงเนี่ยครับ
เขาฉี่รถถั่วฝักยาวหลังกำแพง
ครับ
ถั่วฝักยาวที่ผมกินตั้งแต่เช้าจนเย็น
ครับฉี่ผมเองครับ
บ้ากันใหญ่แล้วเอาไปสิรีบเอาไป โอ้ย หมดกัน แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่ไม่ใช่น้ำมันที่เตรียมมาเผาซอย ว้ายตายแล้ว มาเสงมาเสง ถั่วฝักยาวที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยเอาไปทิ้งให้หมดเลยนะ ฮะ
รู้ละ ไม่ทันละ
ได้ยินแล้วเหรอ โถมาเสงแล้วมาเสงกินเข้าไปทำไมพี่บอกแล้วว่าถั่วพวกนี้มันเหม็นเขียวเหม็นเขียวกินเข้าไปยังได้กินเลย
เอาแล้วล่ะครับ ซอยหมอเส็งจะถูกเผา แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไง ติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
ครับสวัสดีนะครับผมหมอเสงนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องกาวเกลือขาว นะครับกาวเกลือเป็นสมุนไพรไทยครับกาวเกลือขาวเนี่ยลูกมันเหมือนนมของผู้หญิงหน้าอกผู้หญิง กลมๆมีติ่งด้วยเหมือนอกของผู้หญิงเพราะฉะนั้นแล้วก็มันข้างในเนี่ยมันขาวมาก เนื้อมันขาวละเอียดมากแล้วก็มีเมือกขาวๆอยู่เพราะกาวเกลือขาวเนี่ย มันมีหน้าที่คือพูดง่ายเสริมอกผู้หญิงทำให้อกเต่งตึงหน้าผิวขาว นะครับคนกินกาวเกลือขาวเนี่ยบางที พูดแบบคนไทยนะ หัวนมยังแดงเลย แปลกมากเป็นเรื่องแปลกมาก นะเพราะในกาวเกลือขาวนี่มันเป็นยาเสริมอกทำให้ผิวตึงมันลบรอยเหี่ยวย่นและก็ ลดฝ้า ช่วยฝ้าจางรอยเหี่ยวย่นจาง นะครับและเป็นสมุนไพรที่ได้ผลเร็วสำหรับ คุณผู้หญิงที่ต้องให้มีอกใหญ่ขึ้นนะครับ นะฮะหรือสวยขึ้นนะฮะ ตั้งขึ้นแต่งตึงขึ้นอย่างเงี้ยเอานะโดยไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับท่านใช้กาวเกลือขาวสักเดือนนึงท่านจะเห็นดีขึ้นแต่ผมบอกแล้วมันไม่ใหญ่มันใหญ่ขึ้นพอสมควรไม่ใหญ่ถึงเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งก็คือมันสวยแบบธรรมชาตินี่ก็คือเรื่องของกาวเกลือขาวเพราะฉะนั้นท่านที่ใช้กาวเกลือขาวนะครับถ้าสนใจก็โทรมาหาผมได้ที่ 025164488 นะครับใช้ไม่กี่วันก็ได้ผลครับ